สวัสดีค่ะ ต่อต่อต่อไปต่อตามคำเรียกร้องนะคะ วันนี้คุณสามีอยากทานอะไร วันนี้มันร้อนเขาแกบอกว่าไม่ต้อง kochen อะไรที่เป็นสเต็กสเต็กเยอะๆเอาเบาๆก็จะไปทำแต่ก็ได้โปรตีนและเพื่อสุขภาพแกบอกว่าอยากทำนำเสนออยากทาน อยากทานเมนูสลัดวันนี้ก็จะทำทานผักสลัดแล้วก็ทูน่าสลัดนะคะ ท็อปฮิตทูน่าสลัดนี้ บางคนบางทีก็ทานปลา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 ทุกอย่างปลาโปรตีนสูงค่ะ สุขภาพแล้วก็ไม่อ้วนนะคะ ไปเลยค่ะ Vivi จะมาทำสลัด ทูน่าสลัด ทูน่าสลัดหรือบ้านเราทำปลากระป๋องสลัด ทูน่าสลัดนี้ บางคนเขาทำใส่แซนด์วิชทำกินทำขายรวยๆ ไปดูเลยค่ะส่วนประกอบมีอะไรบ้าง มีหอมหัวใหญ่ อันนี้หอมหัวใหญ่หนึ่งหัว แล้วก็จะใส่ olive ที่ดองนะคะ แล้วก็จะมีไข่ต้ม อันนี้ผักชนิดแล้วผักหอมเตรียมมาไว้สีสัน ตกแต่งสวยงาม เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีมีนมนะใส่นมมะแป๊ะ แล้วก็ใส่มายองเนส มายองเนสลงไปพริกไทยนะคะ พริกไทยแล้วก็น้ำมัน olive ส่วนผสมน้ำมัน olive แล้วก็หอมหัวใหญ่หนึ่งหัว หอมหัวใหญ่หนึ่งหัวนะคะ ไปเลยค่ะ ง่ายมาก รวดเร็วทันใจ แล้วก็บางคนก็ทำแซนด์วิชขายจนรวยไม่ต้องต้นทุนไม่สูงมาก แต่ได้ประโยชน์สูงสุดไปเลยค่ะ by Vivi ช่องไทยสวิสค่ะ มีสาระดีดีมีไอเดียดีๆนำเสนอกันนะคะ ก็จะมาไปเลย จะมาไปต่อเนี่ย จะใส่มายองเนสลงไปแล้วใส่อันนี้พริกไทยก็ใส่ลงไปพริกไทย ใส่พริกไทยแล้วก็ ตอนนี้ก็ใส่มายองเนส ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่ olive นะคะ จะมาคนเข้ากัน มายองเนสพอไหมก็จะมาคนเข้ากันเลยค่ะ ลงไปเลย แล้วกันนะคะ ก็ใส่นมลงไปนิดนึง ใส่นมสดลงไปนิดนึง น้ำมันออลิฟออยล์ใส่นมสดลงไปนิดนึง เพราะว่ามียองเนส รสชาติจะกลมกล่อมมัน กลมกล่อมนะคะคุณ คงจะ ใส่น้ำตาลขึ้นไปช้อนชาหนึ่งค่ะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อม แล้วเราก็คนเข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ใส่บาซิมิโก้ น้ำ ซอส น้ำซอสเปรี้ยวหวานของ บาซิโก้เหมือนกับน้ำบาซิมิโก้อันนี้มันเป็น น้ำสกัดจากผลไม้นะมั้ง เนี่ยมันจะได้มีรสชาติสีสันด้วยใช่ไหม ก็จะคนเข้ากันเลยค่ะ คนเข้ากันปั๊บเราก็จับน้ำไปเลย พระเอกของเรา เปิดกระป๋องเลยนะคะ เปิดกระป๋องเลย มันจะทำให้ ไม่เสียนะคะ ถึงทานไม่หมดนะคะ หนึ่งกระป๋อง สองกระป๋องที่สอง สักสองกระป๋องนะคะ ซื้อมาไว้เป็นตั้งๆเลย รสชาติ อันนี้เห็นไหมคะ สลิมไลท์ ไม่มีน้ำมันนะคะ มีแต่น้ำ แล้วก็ คนเสร็จ คนเสร็จปั๊บนะคะ เราก็เอา ทูน่าลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย พระเอกของเรา พระเอก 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 ง่ายมาก ง่ายแต่อร่อยสุดยอด The best in town <laughs> โอ้ย นี่ฉันเป็น expert The best in town นะคะ หนึ่งกระป๋องไปแล้ว กระป๋องที่สองมาเลยค่ะ ทำครั้งเดียวได้ทานเยอะๆ อันนี้ไม่มีน้ำมันเห็นไหมคะ มีแต่น้ำ อันนี้เป็น จะซื้อแบบสลิมไลท์นะคะ ซื้อแบบเลียกเลียก ซื้อแบบไลท์ไม่มี ทำงานแล้วค่ะ ทำได้อาหารทุกอย่าง สามีเรียกร้อง แต่งงานมาดูโอ๊ย เราต้องมาดูแลเราดู แม่สีเรือน สีเรือนสีภรรยา คนเข้ากันเลยนะคะวันนี้ เราก็มาตีตีคนเข้ากันเลยนะคะ เห็นไหมคะ อืม ทูน่าสลัดนะคะ อย่าลืมไข่ค่ะไข่ไข่นะ ตีให้นวลนวลนวลเนียนกันเข้าไปแล้ว คนๆนะคะตีนวลเนียนนวลเนียนเข้าไป แล้วก็เติมด้วยไข่นะคะอย่าลืมไข่นะคะ เราตีให้เนื้อ คนๆให้เนื้อแตกแตกก่อนค่ะ ค่อยเติมไข่ลงไปนะคะไข่ต้มค่ะ โปรตีนและวิตามินหัวหอม สูงสุดอันนี้เราก็เตรียมจัดไว้แล้วไข่ไข่ไข่หั่นไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่ก็โปรตีนสูงนะคะ ไข่ อย่างมายองเนสนี่เขาก็ยังใส่ไข่นะคะ ไข่นี่โปรตีนสูง เตรียมไข่ลงไปค่ะ เตรียมไข่ลงไปเลยไข่ต้มไปแล้วเตรียมไปแล้วไข่ต้มไข่ต้ม ไข่ต้มสองฟอง ปลากับ ทูน่าสองกระป๋องตามปริมาณนะคะ โปรฟีนะคะ สูตรลับแต่ไม่ลับ มาอยู่ทำจน พรุ่งนี้เอ้า พรุ่งนี้ก็จะบอกอยากวูดสลัดนะคะ ไข่ลงไปเลยยวกยวกลงไป โปรตีนวิตามินสูงพลังงาน พอไข่ต้มลงไปปั๊บเสร็จแล้วค่ะคนเข้ากันเลยค่ะ คนเข้ากันเลยค่ะนะคะ คนเข้ากันเลยค่ะ ได้เยอะนะนี่ เห็นไหม ทานได้ทั้ง แค่สองกระป๋องนะนี่ได้เป็นชามเลย มิน่าล่ะเขาทำแซนด์วิช ต้นทุน ทำขายต้นนี้ไปราดกับขนมปังนะคะแซนด์วิช ต้นทุนต่ำ วิตามินสูงนะคะ ต้นทุนต่ำวิตามินสูงนะคะ ต้นทุนต่ำวิตามินสูงเดี๋ยวไปเอาน้ำนิดนึง รสเรอ perfect ไหมเนี่ย รสชาติกลมกล่อมมากนะคะ ใส่ความมัน ใส่ความมันสักนิดนึงช้อนชาสองอันนี้ ราม เคล็ดลับแต่ไม่ลับ ความมันลงไปสักสอง สักสองชิ้นนะคะ นี่คือรามนมสด จะให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ นะคะ ดูสิคะเราก็มาจัดจัด ให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มายังไม่เสร็จนะคะ ตอนเราจะแต่ง หน้าร้านแล้วก็มาเช็ดแต่งหน้าด้วย นะคะ แต่งหน้าด้วย หอมดูสิคะ หอมสดๆจากสวน ชนิดแล้วดูสิคะทำสวยๆใส่ลงไปเลย แค่นี้ก็เลือดเดิน perfect เพราะเราเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปแล้ว แต่นี้เราสร้างสีสัน นะคะ สร้างสีสัน แค่นี้ก็ perfect แล้วใช่ไหมคะ สีสันให้น่าทานนะคะ คนรอทานก็รอทานนั่นนี่ สงสัยน้ำลายไหลมั้ง คนรอทานก็รอทานนะคะ เติมไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะหน้าตา ยกไปเลยยกไปเสิร์ฟเลย เตรียมขนมปังเอาไว้แล้ว ยกไปเสิร์ฟแล้วค่ะ ทูน่าสลัดรวดเร็วทันใจนะคะ by Vivi ช่องไทยสวิต แลกเปลี่ยนกันค่ะ ทำกินทำทาน <laughs> ขายได้เรียบร้อยนะคะ เขาใส่ขนมปัง ที่ร้านเบคคลายนั่นเลยค่ะ ก็สูตรนี้แหละค่ะ อันนี้ทำเอง นะคะ ว่าสามีชอบทำทานเองอยู่บ้านอร่อยมาก นะคะ หน้าตาน่ารับประทาน นะคะ ทูน่าสลัด บ๊ายบายค่ะ